วัสดีค่ะ คลิปนี้มาแชร์กันในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีด แล้วก็เลี้ยงกับบ่อแบบไหน เนื่องจากว่ามีเพื่อนที่เลี้ยงตั๊กแตนอยู่ก่อนหน้า จากนั้นเลิกเลี้ยง จะใช้บ่อตั๊กแตนเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยได้ไหม อ่า เป็นคำถามที่ดีนะคะ คำตอบก็คือได้ ข้อดีดีมากๆเลย ในเรื่องของอากาศถ่ายเทเนี่ย จะดีกว่ากล่องจิ้งหรีดบ่อเลี้ยงจิ้งหรีดเรา แต่ว่าสิ่งที่ควรระวังมันจะมีนะคะ หนึ่ง ให้ระวังในเรื่องของมด เนื่องจากว่ามดกับแมลงเนี่ยชอบ แล้วก็เข้าไปในบ่อเนี่ยจะกัดกินแมลงเรา นะ สร้างความเสียหายเนี่ยให้ระวัง ให้คิดหาวิธีจัดการนะคะ สอง ในเรื่องของตัวเล็ก ตัวเล็กที่ฟักใหม่ๆเนี่ยจะมุดออกจากรูของตะข่ายเนาะ เนื่องจากว่ามันจะเป็นตะข่าย ทีนี้ให้ดูในเรื่องของตัวเล็กที่ฟักมาเนี่ยประมาณ สิบวันถึงจะไม่มุดนะ หนึ่งถึงสิบวันอยู่ระยะการมุดออกจากบ่อได้ ตัวเล็กฟักใหม่ตัวเท่ากับมดค่ะ ให้นึกถึงขนาดของมด หากว่ารูเล็กกว่าตัวมด อ่า นั่นแสดงว่าปลอดภัย แต่หากว่ารูใหญ่เงี้ย ก็จะต้องหาสิ่งอื่นๆที่จะกันไม่ให้ตัวเล็กมุดออกไปได้นะคะ นี่คือโจทย์ข้อที่สองโจทย์ข้อที่สามในเรื่องของที่หลบซ่อน โดยหลักการเลี้ยงจิ้งหรีดทั่วไปจะใช้เป็นแผงไข่ ทีเนี้ยให้เราดูว่าคอกตั๊กแตนเราอะเราจะจัดวางจัดเรียงแผงไข่เพื่อเป็นที่หลบซ่อนแมลงยังไงได้บ้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นโจทย์ข้อที่สามนะ ส่วนโจทย์ข้อที่สี่จะเป็นในเรื่องของการกัดแทะนะ โดยธรรมชาติจิ้งหรีดเนี่ยเขาจะกัดแทะทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเขาอยู่แล้ว เขาไม่รู้ว่าอะไรกินได้กินไม่ได้ โดยธรรมชาติเขาจะกัดไปเรื่อย ฉะนั้นเลี่ยงไม่ได้ที่จะกัดมุ้งที่เป็นคอกตั๊กแตนเราเนี่ยด้วย กัดไปกัดมาเกิดเป็นรู ก็ออกไปได้อีกนะ ตัวนี้ให้ระวังเหมือนกัน ส่วนข้อสุดท้ายเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยในเรื่องของการเก็บ เก็บออกไปขายเนี่ยนะกล่องจิ้งหรีดบ่อจิ้งหรีดที่เราเลี้ยงเนี่ยมันจะเก็บแล้วก็จัดการง่าย แต่ตั๊กแตนบ่อตั๊กแตนที่เราใช้เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องคิดโจทย์ด้วยแล้วว่า เราจะเก็บจิ้งหรีดยังไง เก็บให้มันสะดวกเราด้วยนะ เนื่องจากว่าบางทีเรามีแค่หนึ่งถึงสองบ่อเนี่ยมันไม่เป็นไร แต่ถ้าเราจะทำเป็นธุรกิจเลย มีหลายสิบบ่อ มีหลายร้อยบ่อเนี่ย มันจะสร้างความวุ่นวาย แล้วก็ไม่สะดวกในการทำงานนะคะ ฉะนั้นหนึ่งถึงห้าที่อนิดแจ้งเนี่ย ให้คิดเป็นให้คิดถึงโจทย์ จากนั้นก็หาวิธีการที่จะให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ